ทอดเลยได้ไหม
ยังยัง ยัง
โอเคงั้นเดี๋ยวผม
มันจะเย็น
ไปอาบน้ำเลย
ผิวมะเขือเทศ มันลื่น มันลื่นบางทีมีดคมๆก็ไม่เข้าเหมือนกัน วันนี้จะใส่สารพัดผักลงไป ใส่รวมผักหลายๆอย่างลงไปในไข่ หลานชายอยาก จะทอดกิน ไข่เจียวใส่ผัก แต่ถ้าเป็นไข่เจียวมะเขือเทศก็จะเอามะเขือเทศไปผัดก่อนนะคะแต่อันนี้ใส่รวมผัก รวมลงไปในไข่ได้เลย นี่ทำชิ้นเล็กๆ นักเรียนชอบกินค่ะ ตอนนี้นักเรียนกำลังฝึก ใช้กระทะใช้ตะหลิว นะคะ รวมผัก มีโหระพากะเพรา กะหล่ำ ต้นหอม นะคะผักอะไรที่มีในตู้เย็นใส่อย่างละนิดละหน่อย พอดีก็มีแครอทนิดนึงมะเขือเทศลูกนึง โอเคนะคะ อืม อีกที เขี่ยเขี่ยผักค่ะบางทีเราก็ตีไม่ได้เราใช้วิธีเขี่ยได้ลูกปิงปอง เราใช้วิธีคนเขี่ยได้บางทีเราตีไม่ได้เพราะมันมีผักอยู่ จับตะหลิวนะ น้ำมันฝาเขียว เทลงไป เดี๋ยวจะบอกให้หยุด เทลงบนตะหลิวอ่ะ เทลงไปเรื่อยๆเทลงไปในกระทะเลย อ่ะให้มันไหลลงในกระทะพอ แล้วก็ ตะหลิวตักน้ำมันแล้วก็ไม่ต้องกลัวกระเด็นหยอดลงไปอะหยอดไปทีเดียวให้หมดอ่าแล้วเขี่ย ไม่ต้องกลัวกระเด็น
แทงแทงเลยแทงตะหลิวเลย
กวาดช้าๆก็ได้กวาดให้หมด ให้หมดให้หมด
แทงแทงตะหลิวก่อนไหม อืมไอ้น้องคนนั้น
เนี่ยยกอย่างเงี้ยอ่ะ รอบ
มาค้างคืนปะ
ๆมานอนค้างคืนหนึ่งคืน
วันไหนมันต้อง วันไหน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูลายจากตาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวค่อยๆช้อนแล้วก็กลับ
รีบถามเลย
ตรงนั้นมันไม่ได้กลับ อืม
แล้วเขาจะมาอยู่ได้ไหมล่ะกับแมวล่ะ
ค่อยๆทำไปไม่เป็นไร ลอง เคลียร์ให้อยู่ในมุมที่เราจะช้อนสะดวกก่อนก็ได้หมุนกระทะขยับกระทะก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามุมนั้นเราไม่สะดวกเราก็ อ่า โอเค ตักได้เลยครับ ตักได้เลยค่ะยกจานมาไม่ต้องกลัวร้อน นี่ เมนูเย็นนี้ค่ะ รับประทานอาหารเย็นกันค่ะ อาหารเย็นค่ะเจียวไข่ใส่ผักนะคะ ผักก็มีกะหล่ำปี ยอดกะเพราโหระพา หัวหอมแดงมะเขือเทศต้นหอม นี่ น้ำพริกจิ้มแจ่ว มีคั่วไก่ คั่วไก่คั่วรังไข่อ่อนนะคะ นี่ค่ะ ฝีมือ นักเรียนฝึกหัด เชฟฝึกหัดกำลังฝึกงานอยู่นะคะ รังสรรค์เมนูสุขภาพค่ะ มาทานอาหารเย็นกันค่ะ อันนี้คือ แกงรังไข่อ่อน แกงรังไข่อ่อนกินกับไข่เจียวซะเลยค่ะ อืม อืม กินอาหารก็ เราชอบรสเผ็ด รสเผ็ดกินแล้ว ดึงน้ำลายในปากดีมากเลย ทำให้เจริญอาหาร เอนไซม์ในปากหลั่งออกมาเยอะแยะ อืม
หนูไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวหนูเอาถ้วยคอนเฟลกลงไป
อืม